เฮ้ยโยสวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในเกม New Z ครับผม ก็เดี๋ยวจะมาฟาร์มเล่นๆกันนะครับนะ ก็ไม่มีอะไรมาพูดคุยเรื่อยเปื่อยนะ ตอนนี้จะมาพูดถึงวาเลนไทน์มีกิจกรรม double dollar นะครับ ฟาร์มดอลลาร์คูณสองนะครับสำหรับทุกโหมดเลยนะ Survivor Arcade Battle Royale Competitive นะครับ ก็ไม่รู้ว่าตอนนี้มันยังน่าฟาร์มหรือเปล่านะ เดี๋ยวเราลองมาดูแบบ เอ่อของนะ ตอนนี้วาเลนไทน์มันขายในราคาเท่าไหร่นะ ผมก็ต้องสืบหน่อยละ โอ้เกาะปลีกนะครับ ร้อยแปดสิบห้า เอ็ม นะ ก็ไม่ได้แพงนะ ประมาณตัวละร้อยแปดสิบบาทนะครับ หมวกปีกก็ ยี่สิบ กว่า เอ็ม โอ้ ถูกมากเลยนะ กิจกรรมนี้ skin คือถูกๆเยอะแยะนะครับนะ นี่ครับ ใครอยากมาฟาร์มเปิดก็มาฟาร์มได้นะ โอ้ นี่เห็นไหมวันนั้นเราทำคลิปไปเมื่อ สองสาม วันก่อน ตอนนี้กล่องเหลือกล่องละแสนสามนะครับ ถูก ถูกลงเยอะเรื่อยๆนะครับ บอกแล้วว่า มันยากนะที่เอ่อของมันจะแพงขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีทางนะครับ ส่วนใหญ่มันก็ ตัดราคาโอ้ยนี่อันละสาม จี ซี นะ ใครเติมแบบจะหา จี ซี เติมซื้อตัวละครอะไรก็ขายไอ้หัวใจนี้ได้นะอันละสาม จี ซี ร้อยอันก็สามร้อย จี ซี ฟาร์มไม่ได้ยากนะครับนะ โอเค เดี๋ยวเราลงไปฟาร์มในเกมกันเนี่ยนะ เอาผมดูก่อนผมเปิด fast load ไปแล้ว yes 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 โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มในเกมกันครับว่า เออ เราฟาร์มเนี่ยเงินมันจะได้เยอะหรือเปล่านะ ลองดูกัน โอเคครับผม ตอนนี้ผมลงมาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะ ผมก็จะไปพาไปแซดวิ่งวิ่งขับรถนะครับ โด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  ตอนนี้เรามีดอลลาร์อยู่ สี่ร้อยห้าสิบห้า เอ็ม กับ หกแสนนะ สี่ห้าห้าหก นะครับ ก็จำแค่นี้พอ สี่ห้าห้าหก เราจะมาดูกันว่าเราจะได้กี่ เอ็ม นะ ในการฟาร์มหนึ่งรอบนะครับนะ แล้วผมก็ยังไม่รู้เลยว่ายิงบอสนี่มัน drop กล่องแล้วนะ เรามาทำการ ท้าพิสูจน์กันหน่อยนะครับ ผมมีไม้ด้วยไง กิจกรรม ตีผี ยี่สิบห้าตัวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลากผีกัน เราจะลองฟาร์มทั้งเซิร์ฟนะ เราจะได้รอบละกี่ เอ็ม ผมว่าน่าจะได้เกิน สอง เอ็ม อ่ะ น่าจะถึงอยู่ เพราะว่า ถ้าเราได้รอบละ สอง เอ็ม ใช่ไหม เรามีเซิร์ฟฟาร์มสัก สองสาม เซิร์ฟเนี่ย เราสลับฟาร์มไวๆนี่ ชั่วโมงหนึ่งเราฟาร์มได้อยู่แล้วนะ ประมาณแบบ ยี่สิบสาม เอ็ม นี่น่าจะได้อยู่ชัวร์ๆ ถ้าคนขยันขยันนะ แต่พวกฟาร์มเวลา สองสามร้อย เอ็ม นี่ก็คือสุดยอดนะ เก่ง แต่เป็นผมผมไม่เอาเสียเวลา <laughs> เหนื่อย คือมันมันไม่ได้เหนื่อยแบบอันนี้หรอก แต่มันน่าเบื่อนะ เออ นั่งฟาร์มนานๆมันก็เบื่อๆนะครับ อืม หลังๆมานี้ก็ผมก็แทบจะไม่ฟาร์มนะ เลเวลผมก็แทบไม่ขึ้นเลย สองพันสี่ร้อย เท่าเดิม ถ้าผมขยันฟาร์มแบบนี้ผมเวล สามพัน ไปแล้ว แต่ผมแบบ ติดขี้เกียจนี่ครับผม ขี้เกียจ แม้แต่ทำคลิปยังไม่มีเวลาเลยทุกคน เดี๋ยวจะต้องมาทำคลิปแบททง battle ละ ไม่ช่องไม่มี คลิปอัปเดตนะ เดี๋ยวช่องมันจะเงียบเหงาเกินไปนะครับนะ โอเค บอสอยู่ไหน เออ สองตัว มา ไอ้เผือก let's go Heavy นี่สวยมากเลยนะ สวยนะครับนะ ผมไม่ drop ครับผม แต่เรมิตัน drop นะสไนสไนกระโปกโลกลากระโหลกลาโอเค แล้วก็ฟาร์มกันต่อ ง่ายนะกิจกรรมนี้ ตีผีอย่างเดียว แล้วตีทีเดียวแตกด้วย ผมปาผีเลยกัน อือหือ โอ้โห สี่ห้าหกละ เงินขึ้นมาเกือบล้านหนึ่งอะ กองละล้านนี่ได้อยู่นะ กองละล้านนี่ได้อยู่นะครับ ทุกคน ผมชอบใบ quest อ่า ตีผีเนี่ย มัน มันฟาร์มง่ายนะ เนี่ยได้กองเนี้ยสองกอง อุ้ย คือฟาร์มง่ายจัดบอกเลย อื้อหือ ดูเนี่ย อื้อหือ ใบ quest เดี๋ยวผมขอเก็บสไนอะ sniper พี เค เอ็ม ครับ กระสุนกระสุนอะไรเนี่ยสำคัญอยู่นะ คิว แอล บี ครับผม นี่บอสก็เบเบนะ ไม่ได้แบบ drop อะไรแบบหวือหวานะครับ อืม น้ำมงน้ำมันนี่ก็เก็บได้นะ ระเบิดอย่างเงี้ย อย่างนี้ก็เก็บได้หัวใจสีแดงก็เก็บได้นะครับ มีด มีดนี่ไม่ ไม่ ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับ เท่าที่ดู โอเค ก็เฟี้ยวอยู่ นี่เราได้มา โห ฟาร์มแป๊บเดียว กล่อง โห ใครว่าฟาร์มยาก ฟาร์มโคตรง่ายนะครับ กิจกรรมนี้ ฟาร์มง่ายเหี้ยๆแล้ว ผมว่าง่ายกว่าพวกฮาโลวีนพวกอะไรอีกนะโอ้โห ผมมีใบ quest อีก เนี่ยได้อีกละ แปดกล่องแน่ๆ ไป ถึงว่าคนมันฟาร์มกันเยอะนะช่วงนี้ ซุ่มมาฟาร์มกันนี่เองนะครับ กิจกรรมมันง่ายนะโอเค มาฟาร์ม ฟาร์ม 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 ปุ้ม เดี๋ยวเราซ่อมรถหน่อย ต่อ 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 ไป ตอนนี้ก็ยีบอสกล่องยังไม่ drop นะ ผมว่ากิจกรรมวาเลนไทน์มันดีเว้ยมันไม่ต้องมีเมืองลับมีอะไรเงี้ยมาฟาร์มแบบปกติเงี้ย อืมง่ายดี กล่องแต่กล่องนี้สวยดีว่ะ กล่องอ่ะสวยนะแต่ skin อ่ะไม่สวย เออ มา ผีทั้งหลาย ผมขออนุญาตแบบ เอามาเป็นกองใหญ่ๆนะผมจะยืนตีผีอย่างเดียวละ ผมว่ากิจกรรมนี้คือ ดอลลาร์ก็ฟาร์มดีกล่องก็ฟาร์มง่ายนะครับ เอ๊ะเอ๊ะ drop อะไรครับ snipe ไม่ไม่เห็นเลยวะ อะไรวะ ของที่มันน่าจะ drop ก็เสือกไม่ drop นะครับนะดูดิ snipe ไม่เห็นเลยนะ อะไรวะ โหสีเป็นวอซีสมัยก่อนเลยนะสีอันนี้ ตีผีไป นี่เสร็จแล้วแล้วก็ต่อไป quest ครับ ถือว่าง่ายอยู่นะในการฟาร์ม โอ้โหโคตรง่ายอ่ะดูดิ อ่ะเสร็จละ อะไรวะ ที่ easy ขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหผีตัวละห้าหมื่นเมื่อกี้เห็นไหม อืมเนี่ยพอไป quest หมดปุ๊บเราก็ต้องหามาใหม่อ่ะ <gasps> ดอกไม้เด้งออกมาหาที่ไหน เฮ้ย รอบละหมื่นได้อยู่เนี่ย ใบ quest ไม่เห็นละ นี่วิธีการเสกใบ quest แบบรวดเร็ว อืม โอเค ถ้าโอ้โห เราฟาร์มแป๊บเดียวนะ กี่กล่องละ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสองกล่องนะครับ ไวจัดจัด สิบ ไม่ใช่ดิ สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสี่กล่อง โอ้โห เกินไปเป้า เกินไปเป้า นี่ได้เว quest มาเพิ่มนะ หัวใจก็ได้มา เอาไปแลกก็ได้กล่องอีก ยี่สิบอันได้หนึ่งกล่องวะ เออ ไม้หัวใจผมไม่ค่อยอยากเก็บละ โห ถือว่าเป็นกิจกรรมที่ฟาร์มแบบง่ายมากเลยนะ ทุกคน โอเค เดี๋ยวผมเก็บรถละ ผมก็มาเดินเล่นชิวๆนะ ไม่รู้ว่าจะทำคลิปอะไร เดี๋ยวจะไป Survey Battle เอานะครับ อันนี้ก็วิธีการมาฟาร์มนะ แม่งทำคลิปสอนไปแล้วแม่งก็มีคนมาเม้นแบบว่า พี่ครับ ฟาร์ม ฟาร์มกล่องยังไงนะ เออ ก็แบบ มึงดูไม่จบใช่ไหมคลิปนั้นกูทำไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย โอเค ไม่เป็นไรคลิปนี้แล้วก็มาสอน มาสอน เออ มาสอน ยิงผีกัน อือหือ สไนสองกระบอกเลยครับผม โคตรคุ้มบอกเลย ถือว่าเป็นบอสที่ดี ให้ผลตอบแทนดีครับผม ยิงตัวเดียว drop สองกระบอก โอเค อันนี้ก็น่าจะ snipe นะ โอเค อันนี้ก็ skin ฟรี โอ้บาบาน่าบาลาน่ามาลาน่านามาลาน่าโอเคครับผม ก็คร่าวๆประมาณนี้ในการฟาร์ม มันไม่ได้ยากนะทุกคน ใครที่คิดจะแบบหากิจกรรมฟาร์มบอสนะ ฟาร์มผีก็มาลองฟาร์มกันได้นะ มันไม่ได้ยากเลย แล้วก็ก็แค่ขับรถไปขับรถมานะครับ ปาระบงปาระเบิดเนี่ย ดอลลาร์เราสรุปก็คือได้มา สอง เอ็ม นะครับ เป็นสี่จุด เป็น สี่ห้าเจ็ดจุดเจ็ด นะครับ เพิ่มมา สอง เอ็ม รอบหนึ่งเราฟาร์มผีเห็นไหม เราได้ สอง ล้าน ฟาร์มผีรอบละ สอง ล้าน แล้วก็ได้กล่องอีก โอ้โห แล้วก็ได้ใบ skin อีก ได้ snipe อีก ถือว่าแบบ ถือว่าโอเคนะ กิจกรรมนี้ ฟาร์มแบบง่าย รอบหนึ่งไม่ถึง สิบ นาทีนะ ประมาณนั้น ได้เงินมา สอง บาท <laughs> คุ้มไหม เออ ทำงานชั่วโมงละเท่าไหร่ สิบ นาที สอง บาท ชั่วโมงละ แปด บาทแล้ว เอ้ย สิบสอง บาทนะครับ อืม จะไม่หักค่าน้ำค่าไฟ ค่าอะไรที่เราใช้นะครับนะ โอเคครับผม ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะ อันนี้ก็ยังถือว่าฟาร์มได้อยู่นะ ใครอยากมาฟาร์มก็มาลองฟาร์มดู บ๊ายบายครับ